ชาติกำเนิด พระยาอนุมานราชธน เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม พ ศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ที่เรือนไม้หลังหนึ่ง ติดคูด้านใต้วัดพญาไกร แถวโรงเลื่อยบริษัทบอร์เนียว ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลพญาไกร อำเภอยานนาวา จังหวัดพระนคร ซึ่งปัจจุบันคือ แขวงวัดพญาไกร เขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายหลีกับนางเฮียะ มีชื่อเดิมว่า หลีกวงหยง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นยง และได้รับพระราชทานนามสกุลจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า เสถียรโกเศศ ต่อมาวันที่ สอง พฤษภาคม พ ศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จึงได้รับพระบรมราชาอนุญาตให้ใช้ราชทินานามอนุมานราชธนเป็นชื่อสกุล การศึกษา เมื่ออายุราวห้าขวบได้เริ่มเรียนหนังสือกับบิดา โดยต้องตื่นตั้งแต่ตีห้ามาอ่านหนังสือ ครั้นอายุได้สักสิบขวบมารดาก็พาไปฝากเข้าโรงเรียนบ้านพญานานา อยู่แถวใต้ปากคลองวัดทองเพลง เป็นนิวาสถานเดิมของพระยานานาพิพิธ บุตรชายคนหนึ่งของสมเด็จเจ้าพระยามหาพิชัยญาติ โรงเรียนนี้สอนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เด็กชายยงเรียนได้เร็วมากกว่าคนอื่น เพราะได้เรียนหนังสือมาแล้วกับบิดา ต่อมาจึงเข้าเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญในปี พ ศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้เลขประจำตัวคือ อสช หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ขณะนั้นโรงเรียนได้ใช้ระบบการสอนเป็นภาษาอังกฤษ มีการสอนภาษาไทยบ้างสัปดาห์ละสองชั่วโมงเท่านั้น ยง เสถียรโกเศศได้เรียนจบชั้นมัธยมที่สี่ พอขึ้นชั้นมัธยมที่ห้า ก็ต้องออกจากโรงเรียนเพราะครอบครัวมีฐานะไม่ดี รวมทั้งพี่น้องหลายคนและพระยาอนุมานราชธนเป็นบุตรคนโต กระนั้นท่านกลับศึกษานอกระบบโรงเรียนและศึกษาตลอดชีวิตด้วยมีนิสัยรักความรู้กระทั่งได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์คนสำคัญของไทย การทำงาน หลังออกจากโรงเรียนท่านได้เริ่มชีวิตการทำงานด้วยการไปฝึกหัดผสมยาที่โอสถศาลาของรัฐบาล และได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมในตอนกลางคืน แต่มิได้รับเบี้ยเลี้ยงจึงออกไปทำงานโรงแรมโอเรียนเต็ลได้เงินเดือนเดือนละ หกสิบ บาท ทำให้ ลาออกไปทำงานที่กรมศุลกากรในตำแหน่งเสมียน เงินเดือนเดือนละ ห้าสิบ บาท ทั้งนี้เพื่อมีเวลาพักผ่อนมากกว่า และได้รับการยกเว้นเกณฑ์ทหารด้วย ที่กรมศุลกากร พระยาอนุมานราชธนได้พบนายนอร์แมน เมกซ์เวลล์ ผู้เป็นทั้งหัวหน้าและผู้สอนภาษาอังกฤษให้พระยาอนุมานราชธนจนแตกฉาน รับราชการก้าวหน้ามาโดยตลอดและได้เลื่อนตำแหน่งจากขุนเป็นหลวงเป็นพระตามลำดับ จนถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาอนุมานราชธน ตำแหน่งราชการในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีเหตุต้องออกราชการในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิบดี แต่สองปีถัดมาหลวงวิจิตรวาทการ ซึ่งเป็นอธิบดีกรมศิลปากรในขณะนั้นได้ชวนให้กลับมารับราชการที่กรมศิลปากร และด้วยความรู้ความสามารถของท่านจึงได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นตามลำดับ ตำแหน่งสุดท้ายคือได้เป็นอธิบดีกรมศิลปากร ซึ่งภายหลังการเกษียณอายุราชการ และต่ออายุราชการหลายครั้ง จึงออกราชการมารับบำนาญ
ในด้านครอบครัวนะครับ พระยาอนุมานราชธน หรือยงเสถียรโกเศศ พระยาอนุมานราชธนสมรสกับคุณหญิงละไมอนุมานราชธน หรือสกุลเดิมคืออุมารัตน์ บิดาและมารดาแยกทางกันจึงอาศัยอยู่กับป้าชื่อแม่หมออี้ ซึ่งเป็นชีอยู่นิกายคริสต์คาทอลิก นางสาวละไมจึงเข้ารีตตามป้าไปด้วย ความรักของพระยาอนุมานราชธนกับคุณหญิงอนุมานราชธนเป็นรักแรกพบ มีความประทับใจเมื่อแรกเห็นจึงพยายามทำความรู้จักและขอคุณหญิงอนุมานราชธนแต่งงาน โดยเหตุที่ว่าเธอเป็นแม่บ้านแม่เรือน รู้จักการจัดการต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และคงปฏิบัติมารดาและพี่น้องของท่านให้ได้รับความสะดวกสบายได้ ท่านมิได้จัดงานเลี้ยงเนื่องจากครอบครัวโดยเฉพาะมารดาไม่พอใจกับสะใภ้ที่เข้ารีตผู้นี้ คุณหญิงอนุมานราชธนท่านก็มีขันติอดทนอดกลั้นเป็นอย่างดี พระยาอนุมานราชธนก็มีความซื่อสัตย์ต่อภริยาเป็นอย่างยิ่ง มิได้มีภริยาอื่นเพิ่มเติมอีก โดยพระยาอนุมานราชธนและคุณหญิงอนุมานราชธนมีบุตรธิดาร่วมกันสิบคนดังรายนามต่อไปนี้ นางสมไสวเหราบัตร นายสมใจ อนุมานราชธน เด็กหญิงสมปองอนุมานราชธน นางสาวศรีสุขุมลนันท์ นางสาวภัทรศรี อนุมานราชธน ศาสตราจารย์มัลลีเวชชาชีวะ นายยันยง อนุมานราชธน นายยานิน อนุมานราชธน พันตำรวจเอกบรรยง อนุมานราชธน ศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวรรณ อนุมานราชธน หลังเกษียณอายุแล้วท่านก็ยังคงเขียนหนังสือและตำราออกมาอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะงานเขียนร่วมกับพระยาสารประเสริฐ หรือตรีนาคประทีป ซึ่งมักทำงานด้วยกันโดยใช้นามปากกาว่า เสถียรโกเศศ นาคะประทีป เรียบเรียงหนังสือตำราและวรรณกรรมอันทรงคุณค่าออกมาเป็นจำนวนมาก โดยพระยาอนุมานราชธนนั้นถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ โดยเสถียรโกเศศนั้นมีผลงานชิ้นเอกได้แก่ นิรุกติศาสตร์ ผีสางเทวดา วัฒนธรรม ประเพณีไทย และงานแปลวรรณกรรมสำคัญอย่างกามนิตและผลงานอื่นๆ เช่น คนมีประโยชน์ อุปกรณ์รามเกียรติ์ คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นงานแปล ไทยจีน ตำนานศุลกากร วิจารณ์เรื่องประเพณีทำศพ เรื่องของชาติไทย ประติมากรรมไทยโดยศิลป์พีระศรี เป็นงานแปล นิรุกติศาสตร์ พระราชลัญจกรและตราประจำ ประจำตำแหน่ง อธิบายนาฏศิลป์ไทยพร้อมด้วยคำนำเรื่องคีตศิลป์ เรื่องผีสางเทวดา เรื่องวัฒนธรรม ลัทธิของเพื่อน เรื่องแหลมอินโด จีนสมัยโบราณ และอื่นๆ ครับ